นี่ถือได้ว่าเป็นระเบิดเวลาลูกสุดท้ายนะคะคือปฏิทินการเมืองเนี่ยมันก็นับถอยหลังเข้าไปทุกทีทุกทีทุกทีนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์นั้นถือได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่โดนระเบิดมาหลายลูก
ครับ
แต่ก็ยังไม่มีระเบิดลูกไหนที่มันจะตุ้มนะคะแล้วก็ทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้แต่ว่ากันว่านี่คือระเบิดเวลาลูกสุดท้ายตามปฏิทินการเมืองนะคะที่บรรดาคอการเมืองเนี่ยเขาวิเคราะห์กันเอาไว้นั่นก็คือปมประเด็นแปดปี
ก็คือ แปดปีนายกรัฐมนตรีซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เหลืออีกไม่นานนะ ก็คือวันนี้เนี่ยวันที่สิบแปด
ใช
อีก่ห้าวัน
ค่ะ
อีกห้าวันเท่านั้นเราก็จะรู้กันคือถ้าหลังวันที่ยี่สิบสี่แล้วเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
ค่ะ
คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะประเมินเนี่ยก็ต้องประเมินก่อนวันที่ยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ
ในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้
อืม
ถ้าทำหลังจากนี้เนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะ
อืม
คือถ้าไปทำช้า
ค่ะ
สมมุติว่า นายกเนี่ยต้องไปเซ็นเอกสารต้องไปทำโน่นทำนี่แล้วเกิดบอกว่าศาลเนี่ยมาตัดสินทีหลังว่านายกเนี่ยอยู่เกินแปดปีแล้วนะ
ค่ะ
ทุกอย่างที่ทำมาหลังวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย มันจะกลายเป็นโมฆะหมดเลย
ใช่เพราะว่าคำตัดสินของศาลนั้นถือได้ว่าผูกพันทุกองค์กร
ถูกต้องดังนั้นเนี่ยคือ ศาลเนี่ยจะต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างชัดเนี่ย ก่อนวันที่ยี่สิบสี่นี้
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยครับก็มีชมรมแพทย์ชนบทนะครับออกแถลงการชมรมแพทย์ชนบทแปดปีแล้วพอเถอะนะ เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงจากตำแหน่งรายละเอียดเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่ากติกาทางสังคมเรื่องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมกันต้องไม่เกิดเกินแปดปีเป็นเจตนาที่ก้าวหน้าของทั้งรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับว่าครบ แปด ปีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างชัดเจนท่านรับเงินเดือนนายกรัฐมนตรีมาแล้ว แปด ปีท่านใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีมาแล้ว แปด ปีท่านรับสวัสดิการจากภาษีประชาชนในฐานะนายกรัฐมนตรีมาแล้ว แปด ปีแล้วนี่คือข้อเท็จจริงที่ตรงไปตรงมาว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว แปด ปี จึงถึงเวลาที่นายกรัฐมนตรีจะต้องก้าวลงจากตำแหน่งอย่างมีศักดิ์ศรีตามเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็บอกว่าในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ยังเหลืออยู่นี้ชมรมแพทย์ชนบทขอเชิญชวนให้ทุกองค์กรในสังคมไทยร่วมกันแสดงออกสร้างกระแส แปด ปีพอแล้วกันให้กระหึ่มแล้วก็บอกว่าประเทศไทยยังคงคงมีคนดีคนเก่งที่สามารถทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้จำนวนไม่น้อยขอให้นายกประยุทธ์มีสำนึกประชาธิปไตยก้าวลงจากตำแหน่งตามกติกาอย่างคนรู้จักพอเปิดทางให้เมืองไทยเดินไปข้างหน้าเปิดโอกาสให้ประชาธิปไตยได้เติบโตแปดปีแล้วพอเถอะนะนายกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ไม่ลงชื่อนะ
อืม
ไม่ลงชื่อนะ นะออกมาเป็นแถลงการแต่ไม่ลงชื่อว่าใครเป็นผู้นำในแถลงการนี้
ค่ะ
ก็บอกแค่ว่าชมรมแพทย์ชนบท นี่
หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะชมรมแพทย์ชนบทเกี่ยวอะไรกับปมประเด็นการเมือง
เขาก็เกี่ยวมาโดยตลอดแหละนะฮะตั้งแต่สมัยเรื่องของโควิดไง
ค่ะ อ่า
เรื่องของการจัดซื้อ เอ ที เค อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งปมประเด็น แปด ปีของพลเอกประยุทธ์นะคะที่หลายคนบอกว่านี่เป็นระเบิดเวลาลูกสุดท้ายนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะออกมาในรูปแบบใดแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือมีหลายคนเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็พยายามตีกินปมประเด็นนี้ให้กลายเป็นประเด็นการเมืองพยายามที่จะดึงนายกเนี่ยลงจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้ได้อย่างล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าทนายชมรมผู้ตื่นรู้นะคะคุณจำรัดไกยสิทธิ์ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นทนายชื่อดังของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้เดินทางไปแจ้งความกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญคือไปแจ้งความว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ
ครับ
แปด ปีแล้วโดยอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประกอบกับบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ให้นับระยะเวลาต่อเนื่องนะคะคือนับมาตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณจำรัดบอกว่าลุงตู่เนี่ยต้องลงจากเก้าอี้ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี หกห้า ก็คือสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้เนี่ยลุงตู่เนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วและถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์จะนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปก็ถือว่าไม่ได้เป็นนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แบบนี้เนี่ยมีเจตนาในการหลอกลวงผู้อื่นเข้าข่ายผิดกฎหมายมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด หลายบทหลายกระทงมีโทษด้วยนะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีเพราะว่าเงินเดือนนายกเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนนะคะคุณจำรัดบอกว่ามาแจ้งความเพราะรู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้แน่นอนค่ะ
ครับและบอกด้วยนะว่าถ้า ยี่สิบสี่ ไม่ออกเนี่ยประชาชนเนี่ยนะมีสิทธิ์เนี่ยทำหน้าที่พลเมืองทั่วราชอาณาจักรไปที่สถานีตำรวจภูธรทุกอำเภอทั่วประเทศแล้วก็แจ้งความร้องทุกข์เนี่ยนะฮะดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์ได้
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทนายนกเขาก็ออกมาบอกในลักษณะแบบนี้แหละนะครับว่าสามารถที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีทางด้านไอ้นี่อีกท่านหนึ่งนะครับสภาทนายความ
อ่าค่ะ
อ่า นะฮะ เขาเขาเรียกอะไรนะชมรมทนายความอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ก็ออกมาพูดในลักษณะแบบนี้นะครับก็รอดูนะครับทีนี้มีอีกคนหนึ่งครับ